สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ภาษาชาแนลมาเจอกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ พร้อมกับหัวข้อ มรดกอิสาน วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับแหล่งโบราณคดีเสมาหลายพันปี ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยทีเดียว มีการสร้างใบเสมาบริเวณใกล้เคียงกันถึงสามแห่งด้วยกันก็คือ กลุ่มใบเสมาในเขตวัดโพธิศิลา อยู่ที่บ้านเปือยหัวดง เป็นเนินศาสนสถาน มีกลุ่มใบเสมาหินทรายปักอยู่ บนใบเสมาสลักเป็นรูปหม้อน้ำ หรือบูรณคถะ อันเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งพบมากในศิลปะอินเดียแบบอมราวดี และคล้ายคลึงกับลวดลายสลักบนเสากลม ที่ประดับกรอบประตูสมัยก่อนเมืองพระนคร ที่มีอายุอยู่ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม พบในเขตจังหวัดอุบลราชธานีเดิม ซึ่งปัจจุบันก็คือ จังหวัดอำนาจเจริญ นับเป็นกลุ่มใบเสมาหินทราย ที่มีความเก่าแก่ที่สุดในภาคอีสานเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันใบเสมาที่ยังมีสภาพดีสองใบ ได้จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังได้ขุดพบหม้อดินเผาขนาดใหญ่ลายเชือกทาบ ภายในหม้อบรรจุพระพุทธรูปประทับนั่ง ขนาดเล็กบุเงินเป็นจำนวนมาก กลุ่มใบเสมาบริเวณวัดป่าเรไร อยู่ที่บ้านเปือยหัวดง นับเป็นกลุ่มใบเสมาที่มีความหนาแน่นแห่งหนึ่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นกลุ่มใบเสมาที่ทำด้วยศิลาแลง ไม่มีลวดลายสลักมากนัก เพียงแต่ตกแต่งรูปร่างให้เป็นใบเสมา และมีการสลักฐานบัวคว่ำบัวหงาย มีสันมุมคล้ายยอดสถูปตรงกลาง นอกจากนี้ยังพบร่องรอยแนวศิลาแลงและอิฐ ซึ่งแสดงว่าน่าจะมีการก่อสร้างอาคารขึ้นด้วย และยังพบในบ่อเสมาหินทรายสองหลัก ตรงแกนมีภาพสลักนกแก้วสองตัว ซึ่งไม่เคยพบในใบเสมาอื่นเลย สันนิษฐานว่าน่าจะเคลื่อนย้ายมาจากกลุ่มใบเสมาในเขตวัดโพธิศิลา ในบริเวณใกล้เคียงกันนั่นเอง ยังพบเศษภาชนะดินเผากระจายอยู่หนาแน่น มีลวดลายกดประทับเป็นรูปคลื่นก้านขด หรือลายหวี ซึ่งเหมือนกันกับที่เมืองออกแก้วประเทศเวียดนาม ถ้าใครอยากจะมาชมด้วยตาของท่านเองนะครับ ก็มาได้เลยที่วัดโพธิศิลาหรือวัดป่าเลไล บ้านเปือยหัวดง อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สำหรับวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ให้กับภาษา Channel ด้วยนะครับ เจอกับมรดกอิสานใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ